สวัสดีค่ะ มาคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วหน่อยเป็นการเปิดนะคะ เปิดการงานนะคะ ให้กับปี 2568 นะคะ ว่าจะเป็นยังไง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ มาดูภาพองค์รวม ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ทุกคน มันเป็นเรื่องของ บุคคล มันเป็น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการทำคลิปองค์รวมนะคะ แต่ว่าดูไว้นะคะ ไม่เสียหายนะคะ ดูเป็นเรื่องเล่าฟังเป็นเหมือนกับคอยอาจจะอยู่เป็นเพื่อนคอยเป็นเหมือนกับแนวทางในการที่จะตัดสินใจอะไรเล็กๆน้อยๆได้ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวนะคะโอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าการเงินของคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ ในปี 2568 เป็นอย่างไรนะคะ การเงินนะคะ 6 ถ้วย สิ่งเก่าๆอาจที่จะ การได้ ปรับ balance นะคะ The Star 10 เหรียญ เหมือนกับคุณกำลังจะ ได้รับ นะคะ การเงิน โอเค มันออกมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ เหมือนกับคุณกำลังจะได้รับ คล้ายๆกับได้รับมรดก หรือได้รับเงินก้อนจากสิ่งที่คุณทำนะคะ สะสมมา หรือต่อยอดมาสักระยะหนึ่งแล้ว หรือกำลังเริ่มต่อยอด ไพ่ใบนี้ต่อจากคลิปที่แล้ว The Magician การเงินของคุณค่ะ ใต้สำรับ โอ้โห <laughs> King of Pentacles โอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เอาเป็นว่านะคะ คนที่พบเห็นคลิปนี้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปก่อนเลย หน่อยถามว่าการเงินในปี 2568 นะคะ สำหรับคนที่มาพบเห็นคลิปนี้เป็นอย่างไรนะคะ ทุกคน เริ่มต้นด้วย 6 ถ้วย การได้เติมเต็มนะคะ หลังจากนี้นะคะ การเงินของคุณเหมือนปีที่ผ่านมาน่ะ คุณอาจจะได้ใช้เงินไปกับอะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะคะ แต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้เติมเต็มในส่วนที่คุณอยากจะได้ หรือว่ามันเหมือนกับพอได้เงินมาเนี่ย ต้องได้ใช้จ่ายไปกับเรื่องแบบจิปาถะอื่นๆรอบข้างมากมาย จนคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ใช้ สนองนีดให้ตัวเองมากพอ หรือว่าคุณยังมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณอยากที่จะทำ อยากที่จะซื้อ อยากที่จะได้นะคะ แต่ว่าปี 2567 ที่ปี 2567 ปีนี้นะคะ หรือว่าปีอดีตเนี่ยนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมือนกับฟิกเหลือเกิน การเงินคุณฟิกเหลือเกิน แต่ว่าหลังจากนี้ทุกคนคะ มันจะมีการปรับ balance นะคะ สิ่งที่เงินที่คุณรอคอยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณอาจลงทุนไปกับอะไรหลาย ๆ อย่าง บางคนอาจจะใช้เงินไปกับการลงทุน บางคนอาจจะใช้เงินไปกับครอบครัว บางคนอาจจะหมดไปกับการ ลงทุนเกี่ยวกับการซื้อบ้านนะคะ การลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย หลังจากนี้นะคะ ปี 2568 ทุกคน โอ้ยดีจังเลยอะ สิ่งที่คุณลงทุนไปหลังจากนี้นะคะ มันมาจากความสามารถของคุณค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำนะคะ มันจะทำให้คุณนะคะ กลายเป็นคนที่มีเงิน สามารถที่จะนำเงินมาใช้ในการสนองนี้ คือเอาง่ายๆ คือสามารถที่จะฟุ้งเฟ้อได้บ้างในบางอย่างที่คุณเริ่มรู้สึกว่าอยากจะได้ในปีที่ผ่านมา แต่คุณยังไม่ได้สักทีอะ เพราะว่าหลังจากนี้นะคะ ปี 2568 คุณจะได้ใช้นะคะ เงินไปกับความ สุขของตัวเองมากขึ้น ได้ใช้เงินไปกับสิ่งที่ตัวเองเคยคิดอยากที่จะได้นะคะ บางคนวางแผนเอาไว้ว่าอยากจะพาครอบครัว อยากจะพาลูกหลานนะคะ ไปท่องเที่ยวไกลๆอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะวางแผนไว้ว่าอยากที่จะ ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ไป adventure นะคะ ไปท่องเที่ยว หรือว่าบางคนก็อยากที่จะ เหมือนกับลงทุนนะคะ กับอะไรที่เกี่ยวกับตัวเองนะคะ มากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ได้ใช้จ่ายเงินไปกับความ เหมือนกับความต้องการหรือสิ่งที่คุณเคยคิดอยากที่จะได้ อาจจะเป็นความฝันในวัยเด็ก อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยคิดอยากที่จะทำ ถ้าโตขึ้นมาฉันมีเงินมากพอฉันจะจุดๆๆๆกับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับเป็นการเติมเต็มให้กับตัวเอง บางคนก็อาจจะอยู่ในวัย 20 ปลาย 30 ต้น 30 ปลาย 40 ต้น อะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหน หากคุณอยู่ในจุดที่คุณสามารถที่จะหาเลี้ยงชีพชอบด้วยตัวเองแล้ว สามารถที่จะ แบ่งเบาภาระคนรอบข้าง คนในครอบครัว พ่อแม่ หรือว่าช่วยเหลือจุนเจือคนในครอบครัว คนรอบข้างของคุณได้แล้วเนี่ย คุณอย่าลืมนะคะ ความสุขของคุณคือ มันเหมือนกับมันเป็น น้ำมันเครื่องอะที่มันต้องเปลี่ยนถ่าย มันต้องมีการ เติมนะคะ เพื่อที่จะเป็น energy หรือว่าเป็นพลังงานในการที่จะเดินทางไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นการเงินในปี 2568 นะคะ และหลังจากนี้ต่อๆไปคนที่มาพบเห็นคลิปนี้ คุณจะเป็นคนที่มีการวางแผนในเรื่องของการใช้เงินมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าคุณรู้แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะคะว่าเส้นทางการเงินของคุณนะคะ มันรั่วไหลออกไปในทิศทางใด มันคือการวางแผน มันคือการลงทุนระยะยาว มันคือการที่คุณสามารถหาเงิน เพราะว่ามันต้องมีการปรับนะคะ ปรับเปลี่ยนนะคะ อะไรหลายๆอย่าง แต่ทีนี้พอเรามีการวางแผนทางการเงินนั่นหมายความว่าคุณมาถึงจุดที่ คุณเริ่มก่อสร้างก่อร่างสร้างตัวจนมีเงินมากพอที่จะได้วางแผน คนบางคนบอกว่ามีเงินแค่นี้จะไปวางแผนทำไมทุกคนคะ การวางแผนการทำบัญชี เราจะได้รู้ว่านะคะ เราเสียเงินไปกับอะไร และเราควรคิดที่จะทำอะไร หรือเราควรที่จะเสียไปเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้มีการต่อยอดการเงินมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการงานของคุณนะคะสำหรับคลิปที่ผ่านมาเมื่อกี้หน่อยบอกแล้วว่า คุณจะเป็นคนที่สามารถที่จะหาเส้นทางที่ทำให้คุณต่อยอด แล้วก็มีเงินได้หลากหลายทิศทางมากยิ่งขึ้น หลังจากนี้พอคุณทำงานมากขึ้น มีเส้นทางการเงินมากยิ่งขึ้นแน่นอนอยู่แล้วค่ะ การเงินของคุณมันก็ต้องเพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นคุณต้องมีการวางแผนในการใช้นะคะ ใช้เงินวางแผนในการที่จะ ทำให้อนาคตข้างหน้าเนี่ย เหมือนกับมีเงินสำรองไม่มีความมีความเสี่ยงลดน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะค่าเงินมันก็เปลี่ยนไปตลอดเวลาเหมือนกับค่าของทองอย่างเงี้ยมันก็มีมูลค่ามากขึ้น บางคนก็คิดอยากที่จะลงทุนนะคะ ลงทุนเกี่ยวกับการเงินตราสารการเงินการทองนะคะ หรือว่าลงทุนซื้อทองเก็บเอาไว้นะคะ สะสมทีละเล็กทีละน้อย เพื่อที่อนาคตข้างหน้านะคุณสามารถที่จะแปลงเป็นเงินได้เพื่อใช้จ่ายในอนาคต แต่ว่านะคะการเงินของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูบาอาจารย์อยากจะบอกเลยว่า เส้นทางระหว่างการใช้ชีวิตต่อไปไปข้างหน้าการเดินทางไปถึงโกไปถึงเป้าหมายของคุณ อย่าลืมความสุขระหว่างทางของตัวเองนะคะ สิ่งไหนก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าหากซื้อมาแล้วมันคือการสนองความต้องการได้ชดเชยสิ่งที่เหนื่อยมาทั้งชีวิต หรือว่าได้ทำให้รู้สึกว่ามีพลังงานในการก้าวเดินต่อไปเนี่ย คุณก็ซื้อไปเถอะค่ะ เพราะคุณน่ะเป็นคนที่ ให้คนอื่นได้เต็มที่ แต่พอให้ตัวเองเนี่ยมานึกมาคิด คิดแล้วคิดอีกว่าควรจะซื้อดีไหม จะซื้อดีไหม กลัวเงินจะหมดไปแล้วกลัวจะเอาไปช่วยทางนู้นทางนี้ไม่ได้ คุณเป็นคนอย่างนี้ คุณเป็นคนคิดถึงคนรอบข้างก่อนเสมอ เพราะฉะนั้นคุณต้องหันกลับมานะคะ นึกถึงความสุขของตัวเอง เพราะความสุข เพราะชีวิตของคุณยังมีผลต่อคนรอบข้างอีกมากมาย ยังมีผลต่อการเดินไปข้างหน้าของคุณอย่างแบบ มีผลมหาศาลนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจงปรับ balance ในชีวิต หน่อยยังเชื่อเสมอว่าคุณคือคนที่สามารถที่จะนะคะ เดินบนเส้นทางที่เดินทางไปยังไปหาเป้าหมายได้อย่างมั่นคง และในขณะเดียวกันคุณก็สามารถที่จะหาความสุขระหว่างทางได้เช่นกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ แล้วก็น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ การเงินนะคะ ความเฟื่องฟู ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขหลังจากนี้นะคะ เป็นของคุณ จงเชื่อในความสามารถ เชื่อในศักยภาพนะคะ แล้วก็เชื่อใน เซนส์ของตัวเอง สิ่งไหนที่ตัดสินใจไปแล้วลงมือทำให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าหน่อยเชื่อว่าคนที่มาพบเห็นคลิปนี้ทุกคน คุณคือคนที่ จะได้พบเจอสิ่งดีๆนะคะ อย่างที่หน่อยระลึกถามไพ่นะคะ ดึงดูดให้คนที่มีนะคะ อนาคตการเงินที่สดใสได้มาเจอคลิปนี้ โอเคค่ะ อย่าลืมกดหัวใจเป็นค่าครูให้กันด้วยนะคะ หน่อยไปละค่ะ บ๊ายบาย คลิปต่อไปจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวรอชมค่ะ